ถ้าพี่ถ้าพี่มีพระดีอ่ะ
อืมอืม
พี่แล้วพี่บอกว่าแล้วแต่จะให้เนี่ย
อืม
พี่คิดว่าพี่จะโดนหลอกไหม
เชื่อใจ
ไม่เกี่ยวไม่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 เกี่ยวพี่ไม่จริง
อืม
ผมพูดเสมอไม่จริงถ้าเกิดผมตายไปล่ะ
อืม
พี่จะไปเชื่อใจใคร
อืม
ใจเย็นๆ ผมต้องบอกว่าเราเจอกันอ่ะพี่ไม่จำเป็นต้องจะได้ตังค์วันนี้
อืมอืม
พี่จะเจอผมครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่ห้าถ้าพาพี่แท้พี่ก็ได้ตังค์ สวัสดีครับ มาเลยพี่
ดูดู อาจารย์ดูนี่ให้หน่อยว่าดีไหม อันนี้ดีไหม <laughs> ดูให้หน่อย
ได้ครับ อ่ะพี่จะขายตรงไหนบ้างครับผม
ขายหมดเลย อาจารย์องค์เนี้ยอาจารย์ซื้อเท่าไหร่ รุ่นโภคทรัพย์หลวงพ่อคูณ
ทำไมฮะ
ผมมีกล่องหนึ่ง
ครับ
ร้อยองค์
ครับ
ยังไม่ได้แกะเลยนะ
ครับ
อืม แพ้ไหม
แท้นี่แท้อยู่แล้วแต่นี่เป็นปีหลัง อ่ะหมดเลยเท่าไหร่พี่
อาจารย์ให้เท่าไหร่ ผมไม่ผมไม่ผมไม่รู้ราคา
พี่ ง่ายๆนะพี่ไป ทำราคาได้ก่อนแล้วพี่เข้ามาหาผมก็ได้ จริงๆมันแปลกมากนะพี่ทำไมทำไม
อันนี้
ทำไมสมบัติอยู่ในบ้านเรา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 ไม่ เราไม่เราไม่เราไม่ทำราคาเป็นเรื่องแปลกจริง
<laughs>
มันเป็นเรื่องแปลกมาก
เออ
เรามี พวกผมมาเป็นเซียนพระนะ
เออเออ
จะซื้อพระนะผมยังต้องทำราคาเลย
เออ
แต่คนที่มีพระในบ้านกลับไม่ขวนขวายจะทำราคาพระบ้านตัวเอง
อืม
พี่คิดว่ามันถ้าพี่ถ้าพี่มีพระดีอ่ะ
อืมอืม
พี่แล้วพี่บอกว่าแล้วแต่จะให้เนี่ย
อืม
พี่คิดว่าพี่จะโดนหลอกไหม
เชื่อใจ
ไม่เกี่ยวไม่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 เกี่ยวพี่ไม่จริง
อืม
ผมพูดเสมอไม่จริงถ้าเกิดผมตายไปล่ะ
อืม
พี่จะไปเชื่อใจใคร
อืม
อันนี้สำคัญนะ
เออเออ
เซียนพระอย่างพวกผมจะซื้อพระยังต้อง รู้ราคา
ครับ
แต่คนที่มีพระในบ้านอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อพระ
อืม
ทำไมไม่เอาขึ้นมาทำราคา
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันทำให้ เอออะไรมันทำให้ ให้เราต้องพึ่งแต่เซียนพระ แล้วสุดท้ายเราก็ต้องโดนหลอกแน่นอน แต่ถ้าเราทำการบ้านไปจากบ้านว่า แท้ เขาเล่นเท่านี้
อืม
ถ้าเป็นพระแท้เขาจะโดนหลอกไหม
อืมอืมอืม
ใจเย็นๆ ผมต้องบอกว่าเราเจอกันอ่ะพี่ไม่จำเป็นต้องจะได้ตังค์วันนี้
อืมอืม
พี่จะเจอผมครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่ห้าถ้าพาพี่แท้พี่ก็ได้ตังค์ แต่พี่ต้องต้องต้องปกป้องพระตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าวัฒนธรรมที่แล้วแต่จะให้แล้วแต่จะให้มันยังมีอยู่อะ ยังไงพี่ก็โดนหลอก
อืม
ครับ
อันนี้งั้นอันนี้ก็ยังยังก่อนเนี้ย
คือแล้วแต่พี่เลยอ่ะ
เออเออ
อ่า อันไหนที่พี่คิดว่าเป็นพระที่มันแพง
เออ
เราต้องเราต้องปกป้องทรัพย์สินของเราก่อน
อืมอืม
ครับ
เอาเลยขาย ไม่รู้ราคาจริง
ครับไม่รู้ไม่เป็นไร
อืม
รู้ไม่รู้อะเก็บไปก่อน
เออ
แล้วไปหาราคา
เออเออ
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกไม่ได้ยากครับ อันนี้มันทีหลัง
อืม
ตรงนี้แท้ทีหลังเขายังไม่เล่นฮะอันนี้ ไปเอาตาแผ่นดินมาสิ ต่างกันไหม
ได้
อ่าพี่จะได้เข้าใจว่า
อืม
ถ้าแบบเนี้ยคือตาแผ่นดินเก้าสิบห้า
เออเออ เออ
แบบเนี้ยคือหลังปีสองพันห้าร้อย
อ๋อ
ราคาก็จะต่างกัน
อ่าอ่า
โอเคครับ อ่ะอันนี้ตาแผ่นดินเก็บลูก
ว่า
อันนี้เนื้อชิน จะลำบากหน่อย ถ้าเป็นทองเหลืองมันก็จะโอเคอ่ะนี่เป็นชิน
ที่ไหนไม่รู้
ผมเกิดไม่ทันหรอกพี่แต่ผมรู้ว่าเก่าคือวัตถุโบราณ
อืมอืม
ถ้าพี่ถามผมที่ไหนพี่ยังพี่เกิดก่อนผมพี่ยังไม่รู้เลย
<laughs>
จริงแล้วผมจะรู้อันนี้คือเรื่องจริงนะแต่ผมรู้เนี่ยคือวัตถุโบราณ
คือ คือผมไม่ได้ศึกษาไง
ครับ
เออ ถ้าอย่างอาจารย์นี่อาจารย์ศึกษาน่าจะรู้
นะฮะ ไม่จริงหรอกพี่ นะครับครับอันนี้ไม่แท้
อ่าไม่ใช่
อ่ะ อันนี้ใหม่ผมไม่ได้ซื้อพระใหม่
อ่า
ครับ
นึกว่าอาจารย์ซื้อ
ผมไม่ได้ซื้อพระใหม่ครับ ถ้าพระพูนขายผมก็รุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสาม
เออ อ๋อ
ครับอันนั้นได้
นึกว่าซื้อจะเอาจะให้ค่าเทอมหลาน
ครับ
<laughs> อ่ะตกลงว่ายังไงนะ
ผมซื้อเนี่ยสามร้อยห้าร้อยสามพัน นะครับ
เอออาจารย์เดี๋ยวอันเนี้ย หาที่ยากจังเลย
ก็เหมือนกับองค์นี้แหละครับแท้
อืม
เป็นวัตถุโบราณ
อืมอืม
อายุเกินแปดสิบปี อ่า ครับ เท่าไหร่อะครับ
ไม่รู้ ไม่
ก็เดี๋ยวพี่รู้ราคาก่อนค่อยบอกผมไง
อืม
ถ้าพี่ไม่รู้ผมผมก็ผมผมก็เราก็ไปต่อกันไม่ได้ฮะ
อันนี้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 อีกหาที่ยาก
ครับ
ไม่ดี
ไม่ใช่ครับผมไม่รู้
โอ้โห
พี่หยิบให้ผมดูแล้วพี่บอกหาที่ยากผมยังไม่เข้าใจว่าพี่ต้องการอะไรจากผมเนี่ย
คือผมไม่รู้ที่ไง
อยากจะถามว่าที่ไหน
อ่า
ผมพี่ไม่รู้
เออ
ผมก็ไม่รู้โอ
เออ
เคแค่นั้นแหละครับ พี่พูดกับผมตรงๆกับผมจะผมจะได้ทำงานให้พี่ง่ายไง
เออ
ถ้าพี่ไม่พูดกับผมตรงๆผมจะทำงานอะไรพี่ได้เราก็จะงงกันนะครับ
อืม ไม่ดีนะ หลวงพ่อผางมันไม่ดี
ทำไมพี่จึงคิดว่าไม่ดีอ่ะ
ไม่ไม่
ฮะ
ฮะ
ทำไมพี่จึงคิดว่าไม่ดี
ก็ไม่รู้ผมเช็คมาแล้ว ผมไม่ผมไม่จับ
อ๋อโอเคครับ
แล้ว ขายได้ไหม
แล้วของไม่ดีผมพี่จะขายผมยังไงอ่ะ อยู่ทั้งกล่องเลยนะครับ
อ่ะอ่ะ
นะ
ไม่ใช่ไม่ดี เห็นเขาเห็นเขามองผ่านๆไงผมก็เลยว่าเออ
ฮะ
มันยังใหม่มั้ง มันยังใหม่
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ผมนี่เอาห้าพันกัน
ฮะ
ห้าพัน ห้าพันพอ
น่าจะไม่ได้ สามพันได้ไหมครับ
ฮะ
สามพันได้ไหม
สามพัน สามพันได้ไหม เอาไปก็
นะครับอ่ะ
ง่าย
สาม หก นี่เก็บไม่ได้เอาครับ อันนี้พี่ไปแขวนเถอะ แท้แล้วดีด้วย
อาจารย์งานไม่ดีอ่ะ
ไหนฮะ กี่ตังค์นะครับ เอาแค่นี้แหละพี่
ได้ละ
อืม
อันนี้เก็บไว้
พี่ควรแขวนนะว่าถ้าพี่ถ้าพี่มั่นใจแขวนท่านแล้วพี่จะไม่ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินนะพี่แขวน
นี่นะ
เพราะผางแขวนแล้วดีจริง ครับ ผมเคยเห็นคนแขวนแล้วแล้วชีวิตเขาดีไง
เนี่ย
เราต้องศรัทธาในพระก่อน
อืม
พระไม่แพงนะแขวนแล้ว แขวนแล้วไม่เครียดด้วย
ใช่
อ่ะอันนี้เลขบัญชีพี่
ผมอยู่หลังวัดจันทร์นี่
วัดจันทารามอะครับไม่ไม่มีพ่อโนมาขายผมอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลูกสาวก็ส่งไลน์ให้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์บัญชีต้องเป็นของลูกสาวอีก
ครับ
หลวงพ่อโนเขาเล่นกันแพง
พี่จะไปหาราคานะพี่อย่าถามผม
อ๋อ
จริง การหาราคาหาไม่ยากพี่จริงๆพี่ต้องไปหาก่อน พี่ถามพี่ พี่สามารถหาราคาพระเครื่องได้ไม่ยาก
ราคากลางไม่มี
ฮะ
ราคาไม่มี บางคนจะเอาเท่านี้บางคนจะเอาเท่านี้
แล้วที่เขาเคยบอกพี่มาเท่าไหร่อะครับ
อืมก็มีตั้งแต่สามพัน
อ่า
สามพันขึ้นไปถึงแปดพัน
อ่ะก็โอเคครับแล้วก็
บวกลบ
แล้วของพี่พี่พอใจจะขายเท่าไหร่ก็จบพี่ก็รู้ราคาไงสามพันถึงแปดพัน
คือแถวบ้านนะมันอยู่แถวบ้านไงคือเราก็รู้ไงไอ้นี่มันขายเท่านี้นี่มันขายเท่านี้
ทั้งหมดเป็นหกพันแปดนะครับ
เจ็ดพันไปเลย
หกพันแปดครับ
ใส่มันกลมๆไปเลยเนี่ย
กลมๆเหลือหกพันครับ เรียบร้อยครับ
ชื่อชื่ออ๋อชื่อไม่ต้องเออเออ
นะ ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะอาจารย์โอ๊ตขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ